สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross ออกกับ Cross ออก Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ rov กันอีกเช่นเคยนะครับ และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ Q&A rov part ที่ เก้าสิบหก กันแล้ว ถ้าหากน้องๆคนไหนมีคำถามนะคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ถามกันเข้ามาในชุมชน แล้วตัวพี่เองก็จะตอบให้ตามคิวนะครับจะต้องบอกกันก่อนว่าคำตอบเนี่ยจะเป็นความกาวบวกความรู้อาจจะผิดหรืออาจจะถูกก็ได้นะครับ และอย่างขอฝาก playlist ของ Q&A rov กันด้วยนะครับมีถึง เก้าสิบหก ตอนกันแล้วในตอนนี้เราไปเริ่มที่คำถามแรกในวันนี้กันดีกว่า สเกลพลังของอิลูเมียตอนนี้พอจะต่อกรกับใครได้บ้างครับ เทียบวอลคาได้ไหมโอ้โหสเกลพลังของอิลูเมียตอนนี้ถือว่ามีพลังเวทสูงสุดในโลกอาธโนแล้วครับ ถ้าไม่นับเทพแห่งเทพที่เป็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาด้านนอกนะ ดังนั้นที่น้องถามว่าสเกลของอิลูเมียเนี่ยต่อกรกับใครได้บ้าง ต่อกรกับทุกคนครับ รวมถึงต่อกรกับวอลคาได้ด้วยเหมือนที่พี่เคยบอกว่า สอง คนนี้เนี่ยเป็น last boss ของเกมนี้ถูกปะดังนั้นทั้ง สอง คนเนี่ยถ้าหากใครพลาดคนนั้นตาย เออ เอาแบบนี้ดีกว่านะคำถามข้อต่อไปวีร่ากับมาจ้าถ้าสู้กันใครจะชนะ ถ้าในอดีตเนี่ยพี่ค่อนข้างเอนไปทางมาจ้า เนื่องจากมาจ้าเนี่ยมีภาษีที่สูงกว่าวีร่าทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็น base พลัง ไม่ว่าจะเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกอย่างใช่ไหมแต่ด้วยความที่วีร่าเนี่ยมี airtime เยอะแล้วก็ได้รับการอัปเกรดมาถึง สอง รอบ จนกลายมาเป็น feel อนิเมะในปัจจุบันพี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยวีร่าก็ไม่ธรรมดานะ ถ้าต่อสู้กันวีร่าอาจจะชนะมาจ้าก็ได้นะใคร airtime เยอะแล้วก็เอ็นเอียงไปนิดนึงเพราะเรามีข้อมูลนะครับคำถามข้อต่อไปสภาเวทมนต์รวมพลังกัน พอจะต่อกรกับใครได้บ้างโอ้โหสภาเวทมนต์เนี่ยเอาแค่สามแกนหลักก่อนดีแรกดาซี่เซฟิร่าเนี่ยก็เป็นเผ่า human ที่มีเวทมนต์แบบเยอะมากสุดในบรรดาเผ่า human แล้วนะถ้ารวมพลังกันคิดว่าต่อกรกับ human ได้ทุกเผ่าเออส่วนเผ่าเทพเผ่าปีศาจเผ่าป่าค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าถ้าเป็น human ด้วยกันเนี่ยสู้ได้หมดคำถามข้อต่อไปมีโอกาสไหมถ้าในตอนสุดท้ายอิลูเมียกับวอลคาจะตายทั้งคู่มีโอกาสทั้งหมดครับ scenario เนี่ยมันเกิดขึ้นได้หมดเลยการต่อสู้ระหว่างสองคนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอิลูเมียชนะวอลคาชนะหรือตายทั้งคู่หรือไม่ตายทั้งคู่นะครับอันนี้เราต้องคอยติดตามอย่างที่พี่เคยบอกว่าน้องๆหลายคนเนี่ยจะชอบถามถึงจุดจบอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าตัวพี่เองเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยซึมซับเรื่องราวในตอนนี้ความสนุกในตอนนี้ด้วยอย่านึกไปถึงจุดจบมากเกินไปเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มาเร็วๆนี้นะครับคำถามข้อต่อไปถ้าซิเนสเทรียอยู่ในอบิสและฝึกฝนตัวเองจะสามารถขึ้นมาเป็นแม่ทัพระดับเดียวกับนาครอสเซฟิสได้ไหมครับแล้วนาครอสจะกล้าเข้าใกล้น้องไหมเอาคำถามแรกก่อนอย่างที่พี่เคยบอกว่าซิเนสเทรียเนี่ยเป็นมนุษย์ที่มีเลือดปีศาจที่สามารถไปเปลี่ยนสมดุลโลกเบื้องล่างได้หลังจากที่พลังของน้องตื่นใช่ไหมจากเนื้อเรื่องหลักของซิเนสเทรียดังนั้นถ้าซิเนสเทรียฝึกจริงๆอ่ะพี่คิดว่าเก่งระดับแม่ทัพของล็อกไฮได้เออนาคอสเซฟิสเนี่ยอาจจะสู้ได้นะแล้วก็เราไปดูใน gameplay ของซิเนสเทรียเนี่ยน้องก็เป็น fighter นะเว้ยดังนั้นไม่แพ้พวกนี้แน่นอนถ้าแบบเก่งสุดๆถ้าได้ไปฝึกนะและอีกคำถามที่น้องถามว่านาคอสจะกล้าเข้าใกล้น้องไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่จากนิสัยนาครอสเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่น่าจะสุงสิงกับใครมากนอกจากคนที่เขาชอบจริงๆเอออาจจะไม่กล้าเข้าใกล้ก็ได้แล้วซิเนสเซียก็ไม่ใช่คนที่แบบจะเข้าหาคนก่อนอะต่างคนต่างเป็น introvert อย่างเงี้ยเออ คำถามข้อต่อไปคิวเลนและองค์กร Shadow Hand รู้ไหมว่าซิเนสเทรียมีเลือดปีศาจและถ้ารู้จะฆ่าซินไหมครับ เพราะปณิธานขององค์กรนี้คือกำจัดเผ่าอื่นให้หมดสิ้น ความเห็นส่วนตัวเนาะพี่คิดว่าทั้งซิเนสเทรียและเด็กสตราเนี่ยปกปิดเรื่องนี้กับ Shadow Hand อยู่ แต่ด้วยความที่ทั้งสองคนนี้เก่งไงก็เลยแบบเข้าไปอยู่ได้ แล้วก็รูปลักษณ์ของซิเนสเทรียและเด็กสตราถึงแม้ว่าจะเป็นลูกครึ่งลูกผสมเนี่ยสองคนนี้มีรูปลักษณ์เป็น human ฮะแต่นี่เป็นความกาวของพี่เองนะพี่ก็ไม่รู้ว่า Shadow Hand เนี่ยจริงๆรู้หรือเปล่า และอีกคำถามหนึ่งต้องถามว่าถ้าหาก Shadow Hand รู้เนี่ยจะฆ่าน้องซินไหมตามปณิธาน คิดว่ากำจัดนะ เพราะว่าเหมือนที่บอกว่าองค์กรนี้เนี่ยเกลียดเผ่าพันธุ์อื่น ลูกครึ่งก็เกลียดเขากวาดล้างหมดเออดังนั้น คนที่จะเข้ามาต้อง qualify ว่าเป็น human ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ดังนั้นคิดว่าถ้ารู้เนี่ยคิวเลนไม่น่าปล่อยไว้นะครับคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าซินเนสเซียสามารถเอาชนะคิวเลนกับเวเรสได้ไหมถ้าพลังน้องตื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ว่าได้เว้ยจากประวัติของซินเนสเซียหลังจากที่พลังน้องตื่นที่โลกอบิสเนี่ยคือตื่นแล้วก็เก่งเลยอะนึกออกไหมแล้วไปเปลี่ยนสมดุลไปเปลี่ยนอะไรต่างๆ มากมายข้างล่างทำให้ปีศาจข้างล่างที่แบบเคยจะฆ่าเคยจะกินเนี่ยกลัวกันหมด ดังนั้นถ้าหากซิเนสเซียมาต่อสู้กับ human จริงๆ อย่างเวเรสแล้วก็คิวเลนเนี่ยพี่ก็เลยคิดว่าซิเนสเซียอาจจะชนะก็ได้นะคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าถ้าอิลูเมียรู้ว่าองค์กรชาโดว์แฮนใช้พลังความมืดและมีปณิธานที่จะกำจัดเผ่าพันธุ์อื่นทำไมพระนางไม่ส่งคนไปถล่มชาโดว์แฮนคำถามนี้น่าคิดนะแต่สาเหตุจริงๆเนี่ยพี่ไม่ได้รู้หรอกว่าทำไมชาโดว์แฮนยังอยู่หรือว่าเวด้าเนี่ยรู้หรือเปล่าว่ามีองค์กรนี้เนี่ยซ่อนตัวอยู่แต่ความเป็นไปได้เนี่ยพี่คิดว่าเวด้าอาจจะไม่รู้ก็ได้เพราะว่าชาโดว์แฮนเนี่ยจริงๆเป็นองค์กรลับนะทุกคนเป็นองค์กรลับที่มีสมาชิกที่ loyalty ต่อองค์กรมากๆยอมทรยศหักหลังครอบครัวฆ่านายขายเพื่อนเพื่อองค์กรอ่ะเราเห็นพ่อแม่คาเฟนี่มาแล้วทรยศลูกตัวเองดังนั้นสมาชิกในองค์กรที่มีแฝงตัวอยู่ทั่วทั้งสหพันธรัฐอิสระเนี่ยปิดปากเงียบฮะเป็นไปได้ว่าเวด้าหรืออิลูเมียเนี่ยยังไม่รู้อันนี้จะเป็น scenario ที่หนึ่งนะแล้วก็อีก scenario หนึ่งเนี่ยเวด้าอาจจะรู้ก็ได้แต่ potential ของ Shadow Hand ในตอนนี้เนี่ยองค์กรเขาเดี่ยวๆเนี่ยอิลูเมียอาจจะมองว่ามันเป็นองค์กรที่ยังไม่ได้สร้างผลกระทบต่อเวด้าเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยพนางก็อาจจะยังไม่ไปยุ่งก็ได้นะมีสอง scenario นะสรุปนะครับแต่ทั้งสองอันเนี่ยเป็นความคิดเห็นของพี่เท่านั้นเพราะในข้อมูลจริงๆมันไม่ได้แจ้งไว้นะครับคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่า skin อิลูเมียไนซัสหรือ skin จักรวาลสามารถเอาชนะวอลคาร์ดเบนและก็เทพแห่งเทพได้ไหมอันนี้ขอแจ้งนิดนึงครับสำหรับ skin นั้นอ่ะพี่คิดว่ามันไม่ใช่ skin ของโลกอาธานอดังนั้นไม่สามารถมากะเกณฑ์พลังหรือว่าเอามาวัดฝีมือกันได้นะครับคำถามข้อต่อไปตอนนี้เวด้าได้รับรู้ถึงไบรท์ที่มีพลังของเบรนหรือยังพี่คิดว่าเวด้ารู้เพราะว่าจากใน อาร์ วี Comic แล้วก็วิดีโอเปิดตัวเขาเนี่ยเขาก็ใช้ ulti ของเขาที่แบบมีร่างอาจารย์เบรนออกมาซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็รู้จักกับซาต้าลาวิลลูอี้ด้วยมีความสัมพันธ์กับวิสุทธิชนที่อยู่ที่เวด้าฮีโร่เวด้าดังนั้นพี่คิดว่าเวด้ารู้ครับว่าไบรท์เนี่ยมีพลังของเบรนคำถามข้อต่อไปถ้าวอลคาร์ดไปปลุกมาจ้าให้ตื่นนอนแล้วมาจ้าจะทำร้ายวอลคาร์ดแล้วก็ทำให้เป็นอาหารของแมลงไหมครับเพราะนางชอบตื่นบ่ายคนที่มาปลุกจะต้องไปเป็นอาหารแมลง อันนี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลของมาจ้าใช่ไหมว่าถ้าหากใครไปปลุกพระนางเนี่ยพระนางจะแบบโกรธมากทำให้คนนั้นไปเป็นอาหารแมลงแต่สำหรับวอลคาร์ดไม่ใช่ครับมาจ้าเนี่ยทั้งรักทั้งเทิดทูนวอลคาร์ดทั้งรอคอยเขาทุกอย่าง loyalty ทุกอย่างดังนั้นคิดว่ามาจ้าไม่ทำแบบนี้ฮะมันคนละ scenario กันมาจ้าเนี่ยอาจจะทำกับลูกน้องที่อยู่ใต้นัดของพระนางแต่ว่าสำหรับวอลคาร์ดเนี่ยอยู่สูงกว่าพระนางไม่สามารถทำได้รวมถึงมาจ้าเนี่ยรักวอลคาร์ดด้วยเออคนรักที่อยู่สูงกว่ามาปลุกคง win ไม่ได้เนาะคำถามข้อต่อไปถ้ากาลีได้หักหลังวอลคาร์ดแล้วกลับไปอยู่เวด้าเล่าเรื่องทั้งหมดและสาบานให้ชาวเวด้าฟังราชินีจะต้อนรับการกลับมาของกาลีไหมครับจาก scenario ที่น้องคิดมาเนี่ยถ้าพี่เอา mindset นิสัยของอิลูเมียที่รู้มาตอบเนี่ยคำตอบเลยคือราชินีไม่ต้อนรับครับเหตุผลก็คือ หนึ่ง กาลีเนี่ยเกลือกกลั้วความมืดไปแล้วถ่ายเลือดปีศาจไปแล้ว สอง อย่าลืมว่าในอดีตเนี่ยกาลีคือเทพีคนหนึ่งที่แบบเก่งมากๆของเวด้าถูกปะการที่เอากาลีกลับมาเนี่ยขั้วอำนาจหรือว่าความสำคัญของอิลูเมียอาจจะลดลงเพราะมีบางคนอาจจะไปเทิดทูนกาลีแทนดังนั้นจะเอากาลีกลับมาทำไมให้ตัวเองเนี่ยมีอำนาจลดลงสรุปง่ายๆเลยครับพระนางไม่เอาครับคำถามข้อต่อไปตอนที่กิลเดอร์เอาทองคำไปถวายจินน่าเพื่อขอพรแต่โดนปฏิเสธเป็นเพราะเหตุใดหรอครับอันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าใครรู้ก็สามารถตอบมาได้นะคำถามข้อต่อไปคิวกรอดกับเครสสามารถต่อกรกับปีศาจแห่งท้องทะเลจาก The Abyss ได้ไหมคิดว่าได้ครับเนื่องจากเครสกับคิวกรอดเนี่ยเขาสู้ทั้งบนบกสู้ทั้งในน้ำได้ดีมากปีศาจจากท้องทะเลที่เราเห็นที่เกาะแห่งสายหมอกเนี่ยสองคนนี้น่าจะต่อกรได้อยู่นะเพราะทั้งเครสทั้งคิวกรอดเนี่ยเขาไม่ใช่สู้คนเดียวนะเขามีพรรคพวกที่อยู่ใต้ทะเลนะพี่คิดว่านะคำถามข้อต่อไปสิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะและไม่มีเลือดปีศาจสามารถเข้าไปที่ล็อกไฮม์ได้ไหมสิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะเนี่ยมันมีหลาย definition มากๆแต่ว่าพี่ให้ definition อย่างนี้แล้วกันว่าอมตะเหมือนที่น้องบอกเนี่ยอาจจะหมายถึงฮีโร่ที่ไม่มีอายุขัยซึ่งใน rov เนี่ยมีหลายๆตัวที่เป็นฮีโร่ที่ไม่มีอายุขัยยกตัวอย่างเช่นกึ่งเทพเวด้าลิเลียนาบาลดัมพวกนี้ใช่ไหมแต่อย่างไรก็ตามครับฮีโร่กลุ่มนี้เนี่ยถึงจะใช้ชีวิตต่อไปได้เรื่อยๆไม่ตายแต่ถูกฆ่าได้ซึ่งถ้าหากฮีโร่เหล่านั้นเนี่ยไม่มีพลังความมืดไม่มีเลือดปีศาจแล้วลงไปที่โลกเบื้องล่างอบิสพี่คิดว่ามันก็เข้าแก็บเดียวกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ไม่ใช่ปีศาจลงไปดังนั้นคำตอบคือไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ที่ล็อกไฮม์ได้ครับเพราะจะโดนพลังความมืดเนี่ยกลืนกินคำถามข้อต่อไปลิเลน่าสามารถถูกฆ่าให้ตายได้ไหมอ่ะอันนี้พี่ตอบไปแล้วในข้อบนนะว่าลิเลน่าเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีอายุขัยแต่ทำให้ตายได้ดังนั้นถูกฆ่าได้นะครับและเหตุผลที่ support เรื่องนี้ก็คือตอนที่ลิเลน่าเนี่ยมีเนื้อมีหนังกลายเป็นแบบจิ้งจอกตัวเล็กขึ้นมาเนี่ยถ้าลิเลน่าไม่ตายเนี่ยพี่คิดว่าเก้าหางไม่จำเป็นต้องแนะนำให้ลิเลน่าเนี่ยไปเรียนที่เวด้าเพื่อใช้เวทมนต์ป้องกันตัวเออคำถามข้อต่อไปถ้าล็อกไฮเริ่มฉลาดและมีสติปัญญาสูงเผ่าอื่นจะต่อกรได้ไหมอุ้ยเป็นความเครียดเลยนะเพราะในตอนนี้เนี่ยทั้งสามเผ่าที่เหลือเนี่ยต้านล็อกไฮเป็นเผ่าปีศาจอยู่เผ่าเดียวใช่ไหมซึ่งล็อกไฮเนี่ยมีกองทัพปีศาจจำนวนมากยังมีรบชนะอยู่ในบางส่วน แต่กองทัพจำนวนมากนั้นอะยังไม่มีสติปัญญาเท่าไหร่แค่นี้ก็แบบรับมือกันตึงแล้วฉลาดฉลาดมีสมองเนี่ยแค่แม่ทัพบนๆนะฮะและน้องก็ถามว่าอ้าวถ้าเป็นเผ่าล็อกไฮอัปเกรดเริ่มฉลาดมีสติปัญญาสูงจะต่อกรได้ไหมบอกเลยว่าเผ่าอื่นต่อกรได้ยากซึ่งเรื่องนี้เนี่ยการมาของซิปเนี่ยทำให้วีล่าเนี่ยคิดกองทัพพวกนี้ขึ้นมาเห็นไหมโอ้ถ้ามีจริงๆเนี่ยลำบากแน่นอนนะกองทัพอื่นนะเวด้าเนี่ยกุมขมับแน่นอนคนก็น้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยคำถามข้อต่อไปชาวเวด้าได้รับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่อบิสที่มาหลอกใช้ท่า ultimate ของเขาโจมตีใส่นาคอสและเซฟิสทำให้พื้นที่สะเทือนไปทั่วทั้งดินแดนไหมครับ Data ตรงนี้รู้สึกว่าเป็นเนื้อเรื่องเสริมของนาครอสหลังจากที่เขาเนี่ยถ่ายเลือดปีศาจเนี่ยล็อกไฮก็ส่งเซฟิสมาเพื่อประลองฝีมือแล้วก็สองคนนี้ก็ต่อสู้ต่อสู้กันไปแล้วสุดท้ายเนี่ยมาหลอกใช้ ultimate เนี่ยมาจบการต่อสู้แล้วก็ welcome นาครอสเข้าสู่เผ่าล็อกไฮซึ่งน้องถามว่าชาวเวด้าจะรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนั้นไหมเนี่ยพี่คิดว่าไม่นะเพราะว่ามันไม่ได้มีบอกใน Data แล้วก็พี่รู้สึกว่าถ้า ultimate ของมาหลอกเนี่ยมันมีพื้นที่จำกัดที่จะสั่นสะเทือนเท่านั้นเออแล้วก็อยู่โลกเบื้องล่างอบิสอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเวด้าไม่น่ารู้นะฮะคำถามข้อต่อไปในวิดีโอเปิดตัวทีริตอนที่ทีริกับซาต้าเดินทางกลับไปถึงหน้าประตูเวด้าแต่ที่น่าสงสัยที่สุดทำไมหุ่นยนต์ของเวด้าถึงเข้ามาโจมตีทั้งสองโดยที่เป็นพวกเดียวกันสำหรับข้อนี้เนี่ยมันเป็นคำถามที่พี่เคยตั้งไว้ในคลิปทีริตั้งแต่เล่าแล้วว่าปมส่วนนี้เนี่ยทำไมถึงเกิดแบบนี้ซึ่งตัวเกมยังไม่เฉลยนะทุกคนมันจบแค่นั้นเลยนะฮะดังนั้นเดี๋ยวถ้าในอนาคตมีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาบอกนะครับคำถามข้อต่อไปทำไมเตียวเซียน skin เวฟไดมอนด์ถึงมีบทพูดถึงทีออนัสและต้นไม้โลกบทพูดของเตียวเซียน skin เวฟมีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักหรือเปล่าครับจากที่พี่เคยทำคลิปจักรวาล skin เวฟไว้เนาะพี่คิดว่า skin เวฟเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับจักรวาลอาธนอนะครับดังนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไม skin เตียวเซียนเวฟเนี่ยถึงมีบทพูดถึงเทลแล้วก็ต้นไม้โลกเพราะว่าในจักรวาลเวฟเนี่ยฮีโร่ทั้งสี่ตัวเนี่ยเป็นดาวหางที่เปลี่ยนเป็นสาวสวยแล้วก็แบบฟอร์มวงเกิร์ลกรุ๊ปขึ้นมาเลยซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับโลกอาธนอเลยนะครับสำหรับข้อมูลของจักรวาล skin เวฟเนี่ยพี่ทำไว้ถึงห้าคลิปนะคลิปแรกเนี่ยจะเป็น Introduction แล้วก็คลิปที่สองถึงคลิปที่ห้าเนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องอีเวนต์ของฮีโร่ในแต่ละคนเลยไม่ว่าจะเป็นเตียวเซียนยีนาลิเลียนาและซิเนสเทรียนะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้สนุกลองไปดูในคลิปที่สองถึงห้าเนี่ยตัวเราเนี่ยจะรับบทเป็นผู้จัดการส่วนตัวและเข้าไป take care น้องๆแต่ละคนเออคำถามข้อต่อไปในวิดีโอ comic ตอนอาเรนนั่งกองไฟอยู่กับบัตและอีกตอนหนึ่งที่มาของไบรท์ในอดีตในฉากนั้นเราสังเกตเห็นภาพพื้นหลังที่มีดวงดาวที่ลากหางสีชมพูฟ้าซึ่งมีความคล้ายคลึงกับร่างจริงของเตียวเซียน skin เวฟไดมอนด์เป็นเหมือนตอนที่เตียวเซียนเวฟพูดถึงบทของอาฟาต้าคำถามที่น้องถามเนี่ยที่พี่ตีความก็คือน้องคิดว่ากิมมิคที่อยู่ background ของภาพที่น้องบอกภาพอาเรนกับบัตบนกองไฟแล้วก็ที่มาของไบรท์เนี่ยมันมีดาวหางใช่ปะซึ่งน้องบอกว่าดาวหางอันนั้นมันเป็นอันเดียวกับร่างจริงของเตียวเซียน skin เวฟความเห็นส่วนตัวเนี่ยคิดว่าไม่ใช่เนื่องจากจักรวาลเวฟเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกับโลกอาธนอเลยนะครับมันเป็นคนละเรื่องกันเลยอ่ะน้องก็เป๊ะนะแบบว่ามีการเชื่อมโยงมาได้นะครับแต่คิดว่า ไม่น่าใช่นะ ขอพูดเกร็ดนิดนึงสำหรับคนที่งงนะฮะไอดอลทั้ง สี่ คนที่ฟอร์มวงเกิร์ลกรุ๊ปของเวฟเนี่ยก็คือยีนาเตียวเซียนลิเลียนาซิเนสเทรียเนี่ยร่างจริงของทั้ง สี่ คนนี้เป็นดาวหางแล้วก็มาแปลงร่างเป็นสาวสวยนะเว้ยเป็นแบบเนื้อเรื่องที่แบบล้ำมากๆเลยนะฮะอย่างที่บอกถ้าใครอยากดูเนี่ยพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะสนุกสนุกลองไปดูน่ารักดีคำถามข้อต่อไปในเกมจริงที่ส่องดูนอก map ของสมรภูมิ เราจะสังเกตเห็นปราสาทที่ดูคล้ายๆกับเมืองนอร์แมนในนอก map ดูมีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักใช่ไหมครับสำหรับสมรภูมิของ rov เนี่ยจริงๆใน patch ก่อนๆเนี่ยมันจะพูดถึงความเกี่ยวข้องนะครับว่าเป็นสถานที่หนึ่งในโลกอาธานอร์ซึ่งเขาจะเรียกว่าคาดาวาวาเล่สังเกตไหมสมัยก่อนมันจะมีคำนี้ แต่ว่าหลังจาก patch ใหม่ๆเนี่ยคำว่าคาดาวาวาเล่เนี่ยไม่มีแล้วทุกคน เขาแค่บอกว่าสมรภูมิที่เราเล่นในเกมใน map เนี่ยมันเป็นหนึ่งสถานที่ของอาธานอร์เท่านั้น ซึ่งดังนั้นพี่ก็ไม่รู้นะว่าที่นี่เนี่ยคือที่ไหนนะใน patch ปัจจุบันนะฮะอาจจะเป็นหนึ่งในสถานที่ของนอร์แมนเหมือนที่น้องบอกก็ได้ อันนี้เดี๋ยวต้องรอข้อมูลของ Official แบบชัดเจนนะ และคำถามข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะครับฮีโร่ที่มี skin rank ประจำซีซั่นเป็น skin ของเนื้อเรื่องหลักจริงใช่ไหมครับ อันนี้ตั้งแต่ที่เขามีภารกิจฤดูกาลมาตั้งแต่ ยู เอ เนี่ย skin ที่เขาให้ตอนที่เราแบบถึง rank นั้นเนี่ยของแต่ละซีซั่นหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็น skin ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักทั้งหมดเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น skin ของชีอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นความเชื่อมโยงมันเป็น costume ของชีที่ปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่องของภารกิจฤดูกาลแล้วก็ตัดมาที่ซีซั่นของบีแจนอย่างเงี้ยเป็น skin มูราดซึ่ง costume ของมูราดเนี่ยก็ปรากฏในวิดีโอ cinematic ของบีแจนครับดังนั้นเหมือนที่น้องบอกเลยว่าฮีโร่ที่มี rank ประจำซีซั่นเนี่ยมันเป็น costume ที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักนะครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยมันจะเป็นกิมมิคเล็กๆนะมันจะไม่ใช่แบบเป็น skin ที่มีเนื้อเรื่องจริงจังอะไรเงี้ยเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ Q and A part ที่ เก้าสิบหก ในวันนี้นะครับโอ้โหคำถามเนี่ยสนุกสนานแล้วก็ทำให้พี่เนี่ยต้องไปหาข้อมูลเลยในบางตัวนะเพราะว่าบางทีก็ลืมเหมือนกันเพราะข้อมูลมันเยอะมากก็หวังว่าจะสนุกสนานกันในคลิปนี้นะครับแล้วก็คราวหน้าเนี่ยจะเป็นคอนเทนต์อะไรคอยติดตามวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ